สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูฝนอีกแล้วนะคะ ใน วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝนมีกิจกรรมการทดลองที่ใช้ความร้อนเป็นส่วนสำคัญในการทำการทดลองนะคะ เดี๋ยวคุณครูฝนนะคะจะให้เด็กๆดูอุปกรณ์บางส่วนนะคะ ที่จะนำมาทำการทดลองนะคะ แล้วจะให้เด็กๆทายว่าวันนี้การทดลองของเรานะคะ จะเป็นการทำอะไรนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีน้ำมันค่ะ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ กระทะ เด็กๆก็เห็นอุปกรณ์แล้วนะคะ เด็กๆคิดว่า วันนี้คุณครูจะพาเด็กทำอะไรคะ อ่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะพาเด็กๆมาฝึกทำไข่เจียวกันค่ะ นะคะ เพราะว่าเราได้กักตัวอยู่แต่ในบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็ออกไปซื้ออาหารลำบากนะคะ คุณครูฝนก็เลย จะพาเด็กๆมาทดลองทำไข่เจียวค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามารู้จักวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ ไข่ไก่ค่ะ แครอทหั่น มะเขือเทศ ปูอัด ผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆตอกไข่นะคะ ใส่ในภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ในการตอกไข่นะคะ และไข่ของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะใส่กี่ฟองก็ แล้วแต่ความต้องการของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อเราตอกไข่ใส่เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ เด็กๆก็ใส่วัตถุดิบนะคะที่เด็กๆได้เตรียมไว้ ของคุณครูฝนนะคะ ก็จะใส่แครอท แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ปูอัดนะคะ ในการใส่วัตถุดิบนะคะ เด็กๆสามารถเลือกใส่ตามความชอบของเด็กๆได้เลยนะคะ ใครชอบทานอะไรนะคะ ก็สามารถใส่เข้าไปในไข่ของเราได้เลยนะคะค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็มาใส่ผงปรุงรสนะคะ ในการใส่เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ กะปริมาณนะ แล้วทีนี้เราก็มาใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ กะปริมาณกับสัดส่วนของไข่ของเรานะคะ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเราก็มาคนให้เครื่องปรุงของเรานะคะ เข้ากันนะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อเราคนให้ไข่และเครื่องปรุงเข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการทอดเลยนะคะ ให้เด็กๆตั้งเตานะคะ อ่ะ แล้วเด็กๆก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงในกระทะนะคะเมื่อเราใส่น้ำมันพืชลงในกระทะไปแล้วนะคะ เด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่ากระทะของเรามันจะร้อนใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆรอให้น้ำมันมันร้อนได้ที่นะคะ แล้วเด็กๆก็นำไข่ที่เราคนนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงในกระทะนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าเมื่อเราเทลงไปไข่มันจะเป็นอย่างไรนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ เมื่อเราเทไข่ลงไปในกระทะ ไข่มันจะฟูนะคะ แล้วไข่ติดกระทะไหมคะ อ่า ไข่ไม่ติดกระทะนะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ทำไมไข่ถึงไม่ติดกระทะคะ อ่ะ เพราะว่าเรามีน้ำมันนะคะ น้ำมันนะคะ จะทำให้ไข่ของเราไม่ติดกระทะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ รอให้ไข่อีกด้านหนึ่งสุกนะคะ แล้วเราก็จะพลิกไข่อีกด้านหนึ่ง ใส่ในเตาเลยนะคะ อ่ะ นี้คุณครูดูแล้วไข่อีกด้านหนึ่งกำ เริ่มโอเคแล้วเหลืองได้ที่แล้วนะคะ คุณครูก็จะพลิกไข่อีกด้านหนึ่งนะ ค่ะ เมื่อเราพลิกเสร็จแล้วนะคะ เราจะรอไข่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ สุกเหลืองได้ที่แล้วนะคะ แล้วเด็กๆนะคะก็สามารถตักใส่จานของเด็กๆได้เลยค่ะ ค่ะ ไข่ทั้งสองด้านนะคะก็สุกแล้วนะคะ แต่ว่าคุณครูฝนนะคะ อยากจะให้ไข่ของคุณครูฝนกรอบ นะคะ กว่านี้ คุณครูฝนก็จะ ทิ้งไข่ไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะ ครูฝนว่าไข่ของครูฝนเหลืองและ สุก กรอบพอเข้าที่แล้วนะคะ ครูฝนก็นำจานนะคะ แล้วก็ตักไข่ของคุณครูฝนใส่จานเลยนะคะ แค่นี้ไข่ของครูฝนก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปสรุป วิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมกันนะคะ คุณครูฝนนะคะมีคำถามมาฝากเด็กๆอยู่สองคำถามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคำถามแรกเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำไข่เจียวคืออะไร เพราะเหตุใด ค่ะสำหรับครูฝนนะคะ ครูฝนคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำไข่เจียว ก็คือน้ำมันค่ะ เพราะว่าเท่าที่คุณครูฝนนะคะได้ทดลองทำดูนะคะ ถ้าไม่มีน้ำมันนะคะ ในการทอดไข่เจียวนะคะ มันจะไม่เป็นแผ่นอย่างที่เราเห็นนะคะคำตอบของคุณครูฝนตรงกับคำตอบของใครบ้างไหมคะคำถามที่สองนะคะ เราสามารถนำไข่ไปทำเมนูอะไรได้บ้าง ค่ะ ในเมนูไข่นะคะ ก็จะมีเมนูเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ อย่างเช่น ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่ตุ๋นนะและก็อื่นๆอีกมากมายเลยใช่ไหมคะค่ะ ก่อนจบกิจกรรมนะคะ คุณครูฝนก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของไข่มาฝากเด็กๆนะคะ ไข่นะคะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ช่วยลดความดันโลหิตนะคะ แล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินชนิดต่างๆนะคะ อาทิเช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน ดี วิตามิน อี และอื่นๆอีกมากมายนะคะ เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเยี่ยมนะคะ ป้องกันสารอนุมูลอิสระทำลายเซลล์นะคะ แล้วก็ยังมีโอเมก้าสามนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝนก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ